สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับล็อกแห่งฟอร์ดพระนครนะครับโชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งนะครับตรงต่อหม้อที่ 71 นะครับใครๆก็ต้องพูดถึงนะครับเกษตรนวมินทร์นะครับเดี๋ยววันนี้เราพามาชมรถแต่งหล่อๆเท่ๆคันหนึ่งครับรถรุ่นนี้นะครับจะเป็นรถรุ่นสปอร์ตราคาค่าตัวของเขานะครับจะอยู่ที่ 964,000 บาทนะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะครับให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้าแรงบิดจะอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะครับก่อนส่งมอบเราก็จะพามาชมรถหล่อๆเท่ๆนะครับก่อนวันพรุ่งนี้นะครับว่ารถคันไหนมีแต่งอะไรไปแล้วกันบ้างเพื่อเป็นแนวทางในการแต่งสำหรับลูกค้าที่กำลังรับชมอยู่นะครับเริ่มจากด้านบนครับเป็นสกู๊ปนะครับทรงฟิตนะครับตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับตัวสีเทานะตัดกับตัวโลโก้ตัวม้ามัสแตงนะครับสีส้มนะครับลูกค้าเป็นคนออกแบบเลยครับว่าขอแบบเป็นสีเทาตัดกับสีส้มนะครับมาพร้อมกับกระจังหน้าสุดฮิตครับเป็นโลโก้ FORD นะครับพร้อมขีดสีส้มเข้าไปนะครับอันนี้ก็เป็นการเลือกของทางคุณลูกค้านะครับพร้อมกับไฟ3จุดเดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่า ไฟ3จุดทำงานแล้วเป็นยังไง แบบนี้ครับอันนี้ก็คือจะเป็นการส่องเวลาทั้งกลางวันและก็กลางคืนทำให้ทัศนวิสัยนะครับในการมองเห็นนะครับชัดเจนทั้งเวลากลางวันและตอนกลางคืนนะครับมาพร้อมกับกระจังรังผึ้งแบบใหญ่ๆแบบนี้เลยระบายอากาศได้ดีนะครับในส่วนของตัว ระบบหม้อน้ำของด้านในนะครับแล้วก็มากับในส่วนของตัว King Series ครับตัวกันชนด้านหน้าครับรุ่นของ Hamer King Series นะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเหล็กหนาขนาด 3 มิลกันเลยทีเดียวรองรับในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ถ้ารถจากโรงงานมีเซ็นเซอร์นะครับตัวนี้เขาจะรองรับมาให้เลยพร้อมกับไฟตัดหมอกแล้วก็ไฟ Daytime Running Lamp ให้มาด้วยนะครับที่ติดมาจากตัวของ Hamer นะครับแล้วก็ด้านล่างครับจะมีห่วงลากจูงให้ครับเป็นสีส้มนะครับอันนี้ก็จะเป็นที่ติดมากับตัวกันชนของรุ่น King Series นะครับมีให้ทั้งหมด2ฝั่งนะครับลากน้ำหนักได้ถึง 3.5 ตันกันเลยทีเดียว นะครับเดี๋ยวมาดูฝั่ง ข้างตัวรถกันนะครับอันนี้สติ๊กเกอร์นะครับลูกค้าออกแบบมานะครับก็จะเป็นลายเหมือนแบบ เส้นๆอย่างเงี้ยนะเนี่ยเส้นๆก็จะเป็นเส้นลักษณะสีส้มนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวคิ้วส่วนใหญ่เนี่ยที่ผมรีวิวไปเนี่ยก็จะเป็นแบบมีหมดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ลูกค้าขอเลือกเป็นแบบฟันเฟืองนะครับฟันเฟืองแบบไม่มีหมุดแล้วก็มันจะตัดด้านหน้าลงได้ด้วยเวลาที่ลูกค้าเนี่ยไปเปลี่ยนกันชนก็สามารถที่ ตัวคิ้วล้อเนี่ยก็ยังอยู่เหมือนเดิมแต่ว่าในส่วนของชิ้นตรงนี้ก็ถอดออกได้นะครับ รถคันนี้นะครับ fitment นะครับของเรานะครับยก2นิ้วนะครับด้านหน้าและด้านท้ายนะครับพร้อมกับในส่วนของใส่ปีกนกมาให้แล้วครับปีกนกของเราใส่ของร้านโยกนะครับพร้อมรองก้อนหนุนนะครับที่เบ้าหัวโช้คนะครับขนาด2นิ้วนะครับอันนี้ก็ยกขึ้นมาให้แล้วเพิ่มความเป็นสปอร์ตแล้วก็หนีการติดซุ้มล้อของล้อที่มีขนาดออฟเซ็ต44ด้วยนะครับเวลาเลี้ยวเนี่ยจะได้ไม่ติดนะครับ อันนี้ก็ขนาดอยู่-44นะเป็นขนาด20 นิ้วรัดด้วยยางนะครับเป็น oversize นะครับของ Atlas นะครับขนาดยางนะครับจะอยู่ที่33คูณ 12.5 นะครับ ลูกค้าบางท่านงง 305 กับ 33.5 มันแตกต่างกันยังไงถ้า 33 นะครับเขาจะวัดจากด้านล่างนี้นะครับจนถึงตรงนี้เลยนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นขนาดในส่วนของตัวล้อโดยรวมทั้งหมดแต่ถ้าเป็นพวก 305 เนี่ยเขาจะไปวัดในส่วนของหน้ายางนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ว่าถ้าอันเนี้ยถ้าวัดหน้ายางก็จะวัดอยู่ที่ 12.5 นะครับก็ประมาณไม้บรรทัดกับอีกครึ่งเซนนะครับอันนี้คือหน้ายางของเขานะครับมากับพร้อมในส่วนของ R20 นะครับยางตรงนี้นะครับเป็นยาง MT นะครับ MT ก็คือจะค่อนข้างที่จะตะลุยกลุยโคลนอะไรพวกนี้ได้ดีนะครับกว่ายางพวกที่เป็น AT เพราะว่า AT เนี่ยถ้าไปลุยงานหนักเนี่ยยางมันจะค่อนข้างลื่นลูกค้าเขาค่อนข้างที่จะออกล่อออกสวนแล้วก็ดินอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะก็เลยเลือกเป็นตัวนี้นะครับผม ด้านข้างครับ ราวหลังคาเราติดมาให้เพิ่มนะอันนี้ติดเพิ่มให้นะครับแล้วก็มีกันสาด4ชิ้นฟิล์มเราติดให้เป็น 60% รอบคันนะครับอันนี้ก็ติดมาให้แล้วถ้าชอบความเข้มระดับแบบนี้ก็ติดกันเข้ามาได้เลยแบบนี้นะครับแต่ถ้าชอบความเป็นส่วนตัวมากขึ้นก็ติดเป็นขนาด 80 นะครับลองเบ้ามือจับนะครับกันเล็บกันรอยเราติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับด้านข้างสติกเกอร์ครับลูกค้าขอเป็นรูปม้ากำลังวิ่งนะครับแล้วก็พิมพ์ตัวอักษรภาษาอังกฤษ is bad นะครับ is bad มันเลวมันเลวหรือเปล่าครับใช่ไหมมันเลวเนาะม้ามันเลวหรือว่ายังไงไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับอ่ะในส่วนของ เขาเรียกว่า บันไดข้างนะครับบันไดข้างนี้จะเป็นของบริษัท Hamer เช่นเดียวกันนะครับลองสังเกตดูนะครับชิ้นส่วนของ Hamer ทุกชิ้นนะครับจะมี QR code มาให้เพื่อทำการลงทะเบียนรับประกันและก็ดูซีรีส์ของรุ่นรถว่าตรงไหมแล้วก็น้ำหนักของชิ้นส่วนอุปกรณ์นี้น้ำหนักเท่าไหร่ก็สามารถดูได้ตรงนี้เลยนะครับอันนี้รุ่นนี้จะเป็นรุ่น Shadow ครับเวลาที่เราเปิด <coughs> ทดแทนตัว Wildtrak เขาจะมีกล้องส่องลงตรงนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าตรงนี้ <coughs> เรามีส่องลงตรงบันได ก็จะมีไฟเกิดขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมครับ เวลากลางค่ำกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็สามารถดูด้านล่างได้ด้วยว่าจะขึ้นลงอะไรเนี่ยจะได้ มีความปลอดภัยเพิ่มขึ้นด้วยนะครับอ่ะมาดูด้านท้ายกัน ด้านท้ายเราติดในส่วนของเขาเรียกว่า roll bar รุ่น Warrior Series นะครับเพิ่มความสวยงามนะครับแล้วก็เป็นตะแกรงนะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์คำว่า Hamer ให้ด้วยพร้อมกับไฟถอยหลังเป็นหลอด LED นะครับให้2จุดแล้วก็ไฟเบรกดวงที่3มีขึ้นให้มาด้วยลองสังเกตด้านบนดูนะครับที่มันมี4จุดเหมือนเป็นภูเขาตรงนี้ลูกค้าสามารถใส่ pop-up ที่เป็นไฟนะครับ ให้ได้อีกด้วยเผื่อบางทีลูกค้าจะไปลุยป่งลุยป่าเนี่ยต้องการความสว่างมากเพิ่มขึ้นนะครับเป็นหลอดไฟแบบ luminous นะครับ ตัวนี้ก็สามารถติดเพิ่มกันได้นะครับ ครอบฝาถังน้ำมันก็ติดมาให้แล้วนะครับคันนี้ ด้านท้ายครับฝาครอบในส่วนของไฟท้ายนะครับ ป้องกันแรงกระแทกได้ในระดับหนึ่งก็ติดมาให้แล้วนะครับ พร้อมกับสติกเกอร์ด้านท้ายแล้วก็มีตัวม้า Ranger is back นะครับลูกค้าเป็นคนออกแบบเข้ามาเองนะครับลายสัตว์โคนอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ พร้อมอะคริลิกนะครับสีส้มก็ติดมาให้แล้วเช่นเดียวกันเป็นตัวคำว่า Ranger นะครับ อ่ะต่อมาครับมาในส่วนของกันชนด้านท้ายครับ เราติดมาให้แล้วครับเป็นรุ่น Nova Series นะครับตัวนี้นะครับ มีห่วงโอเมก้าให้นะครับ ทั้งหมด 2 ฝั่งนะ อันนี้ก็ลากน้ำหนักได้ถึง 3.5 ตันรองรับในส่วนของเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้จากโรงงานแล้วเช่นเดียวกันนะครับ นี่ครับมีสัญลักษณ์ QR code อีกแล้วเห็นไหมครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกลิงก์หรือว่าอุปกรณ์ลากบอลนะครับ ลากเรือหรือว่าจะเป็นบอลพร้อมปากนกแก้ว เรารองรับมาให้หมดเลย <coughs> นะครับ ลูกค้าก็สามารถที่จะติด <coughs> ในส่วนตรงนี้เพิ่มเติมได้ นะครับ เอาละครับวันนี้เราก็มาดูเดี๋ยวมาดูด้านในนิดนึงครับรุ่นสปอร์ต รุ่นสปอร์ตได้เบาะหนังแล้วนะ เบาะหนังก็จะเป็นแบบเรียบๆนะครับรุ่นสปอร์ตของเราเนี่ยมันจะเป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับหน้าจอของเรานะครับจะเป็น Sync 4A นะครับรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ที่เหนือที่สุดนะครับก็คือไม่ได้ใช้สายด้วยนะครับเป็นแบบไร้สาย Type A Type C เรามีมาให้แล้วก็ Wireless Charger มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเลือกโหมดการขับขี่ได้ทั้งหมด 4 โหมดนะครับโหมด normal โหมดปกติโหมดลากพ่วงหรือว่าโหมดถนนลื่นก็สามารถเลือกได้เช่นเดียวกันนะครับ Cruise Control ก็มีมาให้แล้วนะครับ Cruise Control ก็เลือกปรับได้เลยที่บนพวงมาลัยนะครับไฟหน้าแบบออโต้ก็มีมาให้เช่นเดียวกันไฟหน้าออโต้คืออะไรก็เปิดปิดที่เวลาลูกค้าวิ่งลูกค้าแทบไม่ต้องเปิดสวิตช์ด้วยตนเองเลยนะครับ โอเค อันนี้คือภายในนะครับเรามาดูด้านหลังกันครับ ด้านหลังก็จะเป็นเบาะสีดำเช่นเดียวกันมาพร้อมกับในส่วนของช่องส่องแอร์ด้านท้ายนะครับไม่ต้องกลัวร้อนเลยคนนั่งด้านหลังนะครับจริงๆแค่ด้านหน้าก็หนาวหนาวมากเลยครับนี่มีด้านหลังอีกนะครับไม่ต้องกังวลเลยว่าคนนั่งหลังจะร้อนแล้วก็มาพร้อมกับตัวที่จุดบุหรี่นะครับสามารถต่ออุปกรณ์ต่อพ่วงในส่วนของ ระบบมือถืออะไรต่างๆได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับภายในจะเน้นความเป็นสปอร์ตเป็นสีดำให้มานะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับถ้าลูกค้าสนใจในส่วนของรูปแบบคันนี้นะครับคลิป แคปรูปภาพนะครับคลิปเอาไว้นะครับถ้าชอบสไตล์การแต่งแบบนี้นะครับทักหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ 0814307717 หรือว่าคลิกลิงก์ที่ LINE นะครับฝากข้อความเอาไว้ก่อนนะครับ ที่ LINE ที่ผมได้เลยนะครับอยากแต่งแบบไหนอยากให้ผมแนะนำสไตล์แต่งแบบไหนอยากได้แบบนี้ไหมอะไรอย่างนี้ไหมนะครับทักกันเข้ามาสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณมากนะครับที่รับชมจนจบยังไงฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
พี่น้องตัวนี้สปอร์ตมันราคาเท่าไหร่นะ
964